สวัสดีครับเพื่อนๆในหัวข้อในวันนี้นะครับก็คือ 3 แนวทางลัดให้เพื่อนๆเลยนะครับที่อยากจะหุ่นดีนะครับว่าจะต้องทำยังไงกันบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเห็นว่าเราอยากจะมีหุ่นที่ดี อยากจะมีความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยบางทีเราไม่รู้นะครับว่าจะต้องเริ่มตรงไหนนะครับคลิปนี้ผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับ3ข้อ ข้อแรกนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ต้องมีเป้าหมายนะครับหรือว่าไอดอลที่ทุกคนอยากจะเป็นถามว่าจริงๆเราจะเป็นอย่างนี้ 100% เลยหรือเปล่าอาจจะไม่นะครับแต่ว่าเป็น scope คร่าวๆอย่างเช่นเพื่อนๆอยากจะมีหุ่นแบบคริสเตียโนโรนัลโดหรือคุณอยากจะมีหุ่นแบบรอนนี่โคแมนอยู่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับแต่เพื่อนๆควรจะนะครับมีแนวทางคร่าวๆนะครับว่าอยากจะเป็นยังไงถ้าผมเปรียบเทียบการเดินทางอย่างเช่นตอนนี้ผมอยากจะไปเชียงใหม่อ่ะคือผมรู้แล้วว่าเป้าหมายผมคือเชียงใหม่โอเคส่วนข้อ2นะครับแน่นอนครับเพื่อนๆอยู่ที่เชียงใหม่ครับเป้าหมายเพื่อนๆอยู่ที่เชียงใหม่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้ เพื่อนๆอยู่ที่ไหน นั่นก็คือการวิเคราะห์หุ่นตัวเองนะครับวิเคราะห์หุ่นตัวเองว่าเอ๊ะตอนนี้เรา body fat ประมาณเท่าไหร่ muscle mass ของเราเยอะประมาณเท่าไหร่แล้วหรือว่าเอ๊ะโครงอยากได้ไหล่ใหญ่แค่ไหนเราก็ต้องมีการเปรียบเทียบนะครับว่าเป้าหมายณจุด A ของเราถ้าจะไปจุด B เนี่ยระยะทางมันห่างกันประมาณไหนเราจะได้วางตารางการซ้อมวางแผนการซ้อมให้เพื่อนๆเนี่ยไปถึงจุดนั้นได้เช่นผมอยากไปเชียงใหม่ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพส่วนข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายเลยก็คือเพื่อนๆต้องมีแนวทางนะครับมีวิธีนะครับที่จะไปตรงนั้นนะครับให้ถูกต้องและรวดเร็วทำยังไงนะครับก็ง่ายๆเลยถ้าผมอยู่กรุงเทพเบสิกนะครับผมสามารถไปเชียงใหม่ได้ไงบ้าง 1 เดิน คงไม่มีใครเดินไปเชียงใหม่นะครับก็อาจจะมีนะครับมีเยอะด้วยแต่ว่ามันก็ช้านะครับเราก็ต้องคิดดู2ขับรถ เป็นไปได้ 3นั่งเครื่องบินวิธีนั่งเครื่องบินเนี่ยผมก็เปรียบเปรยเลยว่ามันเป็นวิธีที่เร็วแล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็ตรงจุดที่สุดเช่นตอนนี้หุ่นเราเป็นเหมือนโนบิตะนะครับโนบิตะจะทำไงโนบิตะถึงจะเป็นรอนนี่โคแมนได้นะครับเราก็ต้องมีการศึกษาหาความรู้ถูกต้องมีวินัยที่ถูกต้องนะครับเรื่องการกินการออกกำลังกายเอ๊ะเขาเล่นท่าไหนเขาเล่นอย่างไรเรากินประมาณไหนแล้วแล้วเราต้องกินเพิ่มอีกเท่าไหร่ scope เวลาคร่าวๆ3ข้อที่เพื่อนๆสามารถประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับสรุปอีกทีนะครับก็คือมีเป้าหมายรู้ว่าตัวอยู่ที่ไหนไปอย่างไร นะครับ
Yeah, buddy. Wait, wait.